สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Konosuba Fantastic Days กันอีกแล้วนะครับผม ก็หลังจากคราวที่เราไปนะครับผมเราเปิดหาตู้ของ มิซุรุกิไป ซึ่งบอกเลยนะครับว่าตัวละครตัวนั้นเนี่ยแม่งเก่งมากเลยเว้ยท่านผู้ชม แต่ผมนั้นเปิดไม่ได้นี่ไงสิ แต่ในคลิปนี้นะครับผมก็มีตู้ของ Kazuma มานะครับ ก็มาดูกันดีกว่านะครับผมว่า Kazuma ตัวนี้เนี่ยเขาแข็งแกร่งแค่ไหนนะครับผมอ่ะ มา skill ของเขานะครับผม skill แรกก็คือสุ่มโจมตีศัตรูสองตัวนะครับผมแล้วก็เพิ่มหลอด ulti ให้เพื่อนทุกคนอ่ะอันนี้อันนี้ value แล้วอันนี้เห็น value แล้ว ได้ตีได้ตั้งสองทีแล้วก็เพิ่มหลอด ulti นี่คือโคตรดีเลยนะครับผมและ skill สองนะครับผมเลือดเยอะตีแรงแล้วก็เพิ่ม damage ธาตุกายภาพให้เพื่อนทุกคนอีกต่างหากซึ่งถามว่าในเกมนี้เนี่ยใครเล่นกายภาพบ้างนะครับผมผมคิดว่านะ กายภาพเท่าที่ผมเห็นนะมี Darkness เว้ยแล้วก็ Kazuma ตัวนี้ แต่อืมไม่รู้ดิทีมกายภาพเหรอ เอาจริงป่ะตอนนี้เนี่ยศัตรูมันก็มีแต่ตัวละครแพ้ธาตุไงไม่ค่อยมีตัวละครตัวไหน
パーティー編成にメインとサブに同じキャラを入れれば
ที่แบบ เป็นสายกายภาพสักเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเอ่อ
ボーナスが発生するみたい。
normal เนี่ยเห็นปะเพราะส่วนใหญ่ ที่เป็น normal เนี่ยก็จะเป็น darkness นะครับผมแต่ตัวละครตัวอื่นแม่งอืม มันไม่ใช่ normal นะครับผมส่วนใหญ่มันจะมีธาตุนะครับก็ตัว Kazuma ตัวนี้กับ darkness เนี่ยก็น่าจะเล่นคู่คู่กันได้อยู่พอสมควรนะครับผมเพราะว่าสองตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครตีกายภาพนะครับผมก็นะ แต่แบบถามว่าคุ้มค่าไหมในการเปิด Kazuma ตัวนี้มา ผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มว่ะเพราะว่ากายภาพในเกมนี้เนี่ยมันแบบอืมมันน้อยอ่ะน้อยแล้วมันก็เล่นไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะครับผมถ้าเอามา
キャラ攻略。
buff แค่ skill โจมตีปกติเนี่ยมันก็ไม่คุ้มนะสำหรับผมนะครับผมอ่ะ เรามาดู skill หมดแล้วปะใช่ไหมโจมตีปกติแล้วก็เพิ่ม attack เออสำหรับใครที่อยากข้ามตัวนี้นะครับผมก็ข้ามได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาลอง test rate กาชาดูกันนะครับผมว่า rate กาชาตู้นี้เนี่ยจะออกให้ดีหรือเปล่าเนาะแต่ใครข้ามได้ข้ามนะครับผมผมไม่แนะนำให้เปิดเลยนะเพราะเพราะว่าตู้นี้แม่งเกลือมากเอ้ยอันนี้อะไรเอ่ย สี่ดาวโอ้โอ้อย่าบาซากะ อย่าบอกนะ โฮโอ้ my god ชา อ้าว my god โอ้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 อันนี้ value สูงมากโอ้โอ้โอ้ตู้นี้ดีว่ะเดี๋ยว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  ตัวนี้ตัวอะไรวะ
私が誰かって？
มิสโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะตู้นี้น่าสนใจตู้นี้น่าสนใจมากบอกเลยว่าตู้นี้โคตรน่าสนใจ
これはいわば
เฮ้ย
夜中に
อืม
子供たち。
เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ミス魔道具店は。
โห โห เชี่ยเลือกได้เลยเหรอ
イケメンにチョコを渡して
ถามจริงอย่างนี้คือเลือกได้เลยเหรอ
お返し。
เชี่ยโคตรว้าว อันนี้ว้าวจริง
泳ぎも結構。
อันนี้คือ what the heck man are you seriously ว้าว อันนี้ว้าวมาก อันนี้ว้าวมากจริงๆ โห เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย ตู้นี้มันอะไรวะเนี่ย โอ้โห แล้วเปิดได้กี่ทีอะเดี๋ยว ตู้นี้เปิดได้กี่ที ขอถามก่อน เพื่อความแน่ใจ เพื่อความชัวร์ มี confirm ด้วยนะ ถ้า confirm แล้วไม่สามารถ โอ้โห ให้กู confirm ด้วยเหรอ อ่ากดไปก่อนกดไปก่อน ไม่เป็นไร อ๋อ โอ้เลือกเลือกเลือกได้ใหม่ได้ ถ้าจะเลือกใหม่เลือกโอเค เลือกใหม่ได้นะ โอเค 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 โอ้โหโอ้ตู้นี้ ตู้นี้ value สูง ตู้นี้น่าเอาอ่ะ ไอ้เหี้ย ตู้นี้แม่งน่าจัดมาก ตู้เพชรสองพัน โอ้ my god ตู้นี้มันตู้อะไรวะเนี่ย โอ้ ตู้นี้ก็เหมือนกัน โอ้ what the heck ตู้อะไรวะเนี่ย โอ้ โอ้ไม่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  wait a minute นะแป๊บนึง
私だって。
Kazuma ไว้ที่หลังเลย Kazuma ไว้ที่หลังเลย กูขอวางไว้ก่อน กูขอมาดูก่อนว่ามีแพ็คอะไรให้กูเติมบ้าง Kazuma เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวขอเช็คแป๊บหนึ่ง อ่า my god shit อันนี้พันห้าเนาะสองเจ็ดห้าโอ้ยอ๋อ my god โอ้ my god มันดีมากอ่ะ มันมันดีไปอ่ะ คือมันดีไปมันก็มันดีไปจริงๆอ่ะ มันมันดีเกินอ่ะ <laughs> เข้าใจป่ะท่านผู้ชม เชี่ย โอเค โอเค อาจจะอาจจะอาจจะมาเติมก็ได้ อาจจะมาเติมหลังไมค์นะครับผม ถ้าผมเติมก็ค่อยมาทำคลิปใหม่นะครับผม อ่า ประมาณนี้แล้วกันเนาะ อ่ะ ในคลิปนี้เราเปิด Kazuma ก่อนละกันนะครับ แม่ ตู้นี้ value สูงมากนะครับ ถ้าใครจะเติม เติมเลย แนะนำเลยนะครับผม เพราะว่าแม่งสามารถเลือกตัวละคร limited ที่เรายังไม่มีได้เลยอะแบบ โอ้ พระเจ้า ของดี โอ้แม่งดีไป อ่ะ สี่ดาวการันตีมีสองตัวเนาะ โอ้แม่งเลยเกมนี้ เนี่ย
冒険があなたを待っていますよ。
บอกเลย ผมผมชอบเกมนี้จริงๆ แม่งผลิตตู้กาชาออกมาได้น่าเปิดมากนะครับผม อ่า ตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย อ่า ถ้าจะไม่ผิดเป็นยุนยุนอ๋อยุนยุนตอนโรงเรียนเนาะ ผมตันยังวะ อืม น่าจะยังไม่ตันเนาะ
冒険があなたを待っていますよ。
อ่ะลุ้นกันนะครับว่าตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย แม่งแต่ตู้เมื่อกี้อะคือสุดๆอะตู้เมื่อกี้คือสุดจริง แบบสุดตีนเลยอะ
今夜は
เอมี่
星がとっても綺麗ね。
ชั้นเทา ยังไม่ตันนะครับผม แต่ใกล้ตันแล้ว ได้มาเยอะแล้ว อ่ะ มา เดี๋ยวเราจะมาเปิด Kazuma กันสักสอง multi พอนะครับผม เพราะว่าตัวละครของเขาเนี่ยไม่ มันไม่ค่อยคุ้มค่าในการเปิดหาสักเท่าไหร่นะครับผม อ่ะ ก็มา Kazuma สอง multi พอ เอ้ย อ่ะ มี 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 นี่อันนี้เนื้อเยอะก่อน เนื้อเยอะก่อน มี มีตู้นี้ขั้นอ่ะ
ようこそ
โอ้โห
冒険者ギルドへ。
โอ้โหแม่งไง ตั๋วฟรี ไม่ไหววะ
こんな
ข้ามเลยแล้วกันแม่งไงถ้าจะขนาดนี้ อุ้ย
このことは内緒ですよ。
วะ
この芝、お空にあんな綺麗なお花を咲かせるなんて、
เฮ้อ
人たちはすごいわね。
เฮ้อ เฮ้อ วะ เฮ้อ เฮ้อ เชี่ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อ มา What ตั้งแต่เกมเปิดมาจนถึงณตอนนี้นะครับผมผมยังไม่เคยเห็นแอนิเมชัน fake out อย่างเมื่อกี้มาก่อนเลยในชีวิตเมื่อกี้คือเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย มี fake out อย่างนี้ด้วยเหรอถามจริง What the fuck เกม อันนี้มีมานานยังเนี่ยผมขอถามท่านผู้ชมหน่อยแล้วกันนะครับผมว่าแอนิเมชันเมื่อกี้มันมีมานานหรือยังนะครับผมเพราะผมก็ยังไม่เคยได้เมื่อกี้คือได้ครั้งแรกในชีวิตเลยนะเว้ย เมื่อกี้คือ my first time ได้ที่ได้แอนิเมชันนั้นนะครับผมคือแบบ มี fake out อย่างนี้ด้วยเหรอ
素晴らしいステータスの持ち主。
เฮ้ย อันนี้อันนี้ว้าวจริง อันนี้ไม่คิดเลยว่ามันจะมีอย่างนี้นะครับผมคือแบบโอ้
迷える魂。
อืมสองรู้ว่ะยัดเข้
この空
อ่ามือเนี่ย อืม
バニル人形。
มือเนี่ยธาตุดินนะครับผมตัวตัวแรกตัวแรกเลยตอนเข้าเกมมา เฉยๆอ่ะโถ
里の
แต่ว้าวแล้วอันนี้ว้าวจริง
迷える。
เชี่ยแอนิเมชันใหม่ไม่เคยได้ เมื่อกี้ช็อกเลยแบบหึ
回復もし。
เมื่อกี้กูกดข้ามมานะแล้วแบบอะไรวะ
この探検
ทำไมอยู่ๆตั๋วมันแปลกๆไป
基礎を築く。
เอ๊ะ เอ๊ะแล้วอยู่ๆมันก็เปลี่ยนเป็นลุงกูงงเลย
このそば、お祭りの日は村のみんなで踊るんだ。
อันนี้เก่งอันนี้เก่ง โอเค
ミーヤが
โห เชี่ยเกม คือ มึงทำมานานหรือยัง ไม่ใช่สิคนถามว่าแอนิเมชันนี้มันมีมานานหรือยังเพราะกูไม่เคยได้ โคตรโคตร what เลยอ่ะ
パーティーメンバーの募集はあちらです。
อ่ะเรากดข้ามดูเผื่อมีอีกไม่มีอ่ะโอ้ไม่ไงแสดงว่าเมื่อกี้แม่งโคตรแรเป็นสถานการณ์ที่โคตรของโคตรโชคดีนะเมื่อกี้
冒険があなたを待っていますよ。
และตั๋วฟรีนิวเยียถามจริงนะดูวัด หนึ่ง
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา
อู้ ว้าอ้อ อ้อ
このスバ、
อ้อ
今日はありがとう。みんなの心に届くよう
อ้อ
精一杯歌うよ。
อ้อ วะ วะ สามสามลุง เฮ้ยสามลุงจริง วะ
最弱
เฮ้ย
冒険者だから。
ในคลิปนี้กูจะมีอะไรว้าวว้าวจังวะเชี่ย
このスバ、お待たせしました。
คลิปนี้โคตรว้าวอะ
新変異属性
อะไรวะ
アクシス教。
เฮ้ยคลิปนี้บ้าอะไรวะเนี่ย
この芝、今度
หู
村のお祭りで
เฮ้ย
踊りを披露するの。
อันนี้ว้าวจริงว้าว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 ซ่ามากมึง มึงมึงเกินที่กูคิดมาเยอะเลยอ่ะ มันมันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะเนี่ย เชี่ยท่านผู้ชม ดวงกูมาจัดจัด โอ้โห
みんなが
เมื่อกี้ก็แบบอยู่ๆก็ fake out แบบใหม่ที่ผมไม่เคยได้ อันนี้ก็สามลุงและก่อนอันนี้คือสองลุง โอ้ my god ถ้าดวงมันจะมาขนาดนี้แล้ว Kazuma ก็ต้องออกให้กูแล้วหรือเปล่าวะ จริงไหมถ้าดวงกูมาขนาดนี้ Kazuma ต้องมาแล้ว
ようこそ冒険者ギルドへ。
โอ้ โอ้คันหัวเลยแม่งไง มี fake out ไหมแบบเมื่อกี้แบบเมื่อกี้ อ่ะเรากดข้ามดูเผื่อมีแม่ไม่มี แสดงว่าเมื่อกี้มันเป็น rare case จริงๆนะเราเปิดแค่สอง multi พอนะครับผมในคลิปนี้เพราะว่า Kazuma มันไม่ค่อยเก่งนะอืม
ようこそ
โอเค
冒険者ギルドへ。
โอเคครับจบไปพอไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือ Kazuma ไม่ได้ไม่เป็นไรเว้ยคือในคลิปนี้กูคุ้มแล้วที่ผมคุ้มเนี่ยก็เพราะว่าผมได้เห็นแอนิเมชันใหม่ที่ผมยังไม่เคยเห็นในเกมนี้นะครับผมแล้วก็ได้ ได้ลุ้งเยอะแล้วผมคิดว่าคลิปนี้ผมคุ้มนะถึงไม่ได้ตัวละคร Kazuma มาก็คือเพราะว่าเขากากนะครับผมไม่ต้องเปิดหาก็ได้นะตัวละครตัวนี้แต่แบบโอ้โหโคตรคุ้มอ่ะ คุ้มไป เฮ้ยโอ้ย
めぐみんには負けてられないわ。
อ่ะ มีใครอีก เซซิลี่อันนี้เอ้ยไม่ใช่สิเซซิลี่น่าจะได้คลิปที่เรามั้งอันตัวนี้นะครับผม
これもアクア様のおぼし飯。
เซซิลี่ฤดูหนาวนะ มีใครอีกโอ้โหในคลิปนี้แม่งคุ้มอ่ะ คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มอีกอันนี้ก็น่าจะได้คลิปที่แล้วนะฮะเรีย
部屋の掃除も上手にならないかな。
โอ้แม่งเลย โคตรดีเชี่ยคลิปนี้ผม happy มาก happy เพราะว่าผมได้เห็นของใหม่ที่ผมยังไม่เคยเห็นในเกมนี้ อืม
いいや、強くなった。
แอนิเมชัน fake out แบบใหม่ที่ผมยังไม่เคยเห็นและกูช็อกไปเลยที่กูเห็นอะไรแบบเมื่อกี้แบบ เฮ้ยหรือว่ามันมีมานานแล้วอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
リーヤちゃんに報告しないと。
ใครรู้คอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันนะครับผมที่เล่นเกม Konosuba นี้อยู่นะครับก็ ถือว่าเป็นสักขีพยานแล้วกันแอนิเมชันใหม่ถ้าใครยังไม่เคยเห็นก็ถือว่าเป็น first first time first เป็นแบบ
報告 しないと。
นะนั่นแหละเป็นการมองเห็นครั้งแรกเหมือนผมนะครับผมในคลิปนี้กูได้ของ rare มาแล้ว ได้เห็นของดีเออในคลิปนี้เห็นของดีแล้วกู
売れるようになるかしら。
happy มากเลยวะ เวอร์เนี่ย ลุงแล้วด้วยไม่ต้องมานะ ลุงแล้วตันแล้วไม่ต้องมานะหลังจากนี้เวอร์เนีย เคหมดแล้วนะครับผม
メンバー育成でレベル、スキルレベル、
เช็คแป๊บหนึ่งนะ โอ้โห
限界突破を鍛えましょう。
ซิซี่โอ้แม่งไงบอกเลยว่าเหรียญเขียวเนี่ยแม่งมีแต่มันแต่เมืองนะครับผมใช้เท่าไหร่ก็ใช้ไม่หมดนะ
私だ
เช็คแป๊บหนึ่งนะว่ามีตั๋วลุงให้แลกไหม
サキュバスで。
女神メダル交換所でしか手に入らない
มีวะโอเค
特別な装備品は。
สงสัยมันน่าจะให้แลกประจำเดือนนะครับผมวันนี้งั้นก็ไปเปิดตัวลุ้งสุดท้ายในคลิปนี้แล้วกันนะครับผมแหม happy มากในคลิปนี้ไม่มีอะไร happy ไปกว่านี้แล้วนะครับผมในคลิปนี้ สุดยอดสุดยอดสุดยอดมาก
パーティーメンバーの募集はあちらです。このスバ
ลิน
チャーハンは火力が命ってね。
อืม อันนี้ดียังไม่ตัน
私の魔法で。
ถือว่าดียังไม่ตันนะครับผมเยี่ยม โอเค
このスバ。
ในคลิปนี้แจกลุงเยอะมากเยอะกว่าที่ผมคาดเอาไว้อีกนะถึงตู้ที่เราจะมาเปิดกันในคลิปนี้จะเกลือก็เหอะแต่แบบ
さて、
ตู้ของฟรีทั้งหลายแหล่ที่แม่งแจกให้มาเนี่ยแม่งคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มซะอีกนะครับผม
一息つきましょう。
<sighs> สมแล้วที่เป็นเกมที่ผมรักแม่งแจกของเยอะจริงๆเกมนี้
とっておきの技見せてあげる。
โอเค โอเคนะครับผมท่านผู้ชมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมก็ไม่รู้นะว่าในคลิปหลังจากนี้น่าจะเป็นตัวละครอะไรนะครับผมก็น่าจะมารอดูกันดีกว่านะครับผมว่ามันจะคุ้มค่ากับการเปิดหาไหมนะครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมงั้นก็ว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
キャラ攻撃。